สวัสดีครับ คุณครูชวลิต กับผม นายนรากรแสงอินทร์ ชื่อเล่นชื่อว่าฟุก เรียนอยู่ชั้นม .ห้าทับสอง เลขที่ สิบสี่ ครับ วันนี้ผมจะมานำเสนองานเรื่อง วิวัฒนาการของศาสนา และนี่คือใบงานที่ผมทำขึ้นครับ หัวข้อที่หนึ่ง วิญญาณนิยม คือการเคารพนับถือสิ่งต่างๆ สิ่งแปลกประหลาด หรือสัตว์ต่างๆ อันนี้คือรูปที่หนึ่งครับ สอง ธรรมชาติเทวนิยม คือการนับถือพระอาทิตย์ พระจันทร์ ดวงดาว พระแม่คงคา เป็นต้นครับ นี่คือรูปที่สองครับ สาม เทวนิยม ในสมัยนี้จะมีการนับถือเทพเจ้าต่างๆ อย่างเช่น พระศิวะ พระอาทิตย์ เป็นต้นครับ ส่วนนี้รูปที่สามครับผม หัวข้อที่สี่ อเทวนิยม ต่อมามนุษย์เห็นว่าพระเจ้าไม่มีจริง เนื่องจากรู้จริงและเห็นผลต่างๆ กับสิ่งที่เกิดขึ้น นี่ครับ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ